อ่ะเท่ากับ75นั่นหมายความว่าตั้งแต่ S6 จนถึง S อะไร S10 จะเท่ากับ75จงหาผลบวกตั้งแต่ S10 จนถึง S15 ถูกต้องไหมก็คือหาตั้งแต่ S 10ก็คือหาผลบวกตั้งแต่ A อะไร A10 จนถึง A15 นั่นเองทีนี้หนูฟังนะ ข้อเนี้ยอธิบายคร่าวๆก่อน รูปภาพของเรามันจะเป็นอย่างนี้เว้ยก็คือ A1 A2 จนถึง A6 A7 จนถึง A อะไร A10 ถูกต้องไหม โจทย์อ่ะจริงๆมันไปต่อก็ได้เนาะเขียนต่อก่อนได้ก็คือ A11 บวกไปจนถึง A15 ถูกต้องไหม ทีนี้ฟังนะโจทย์บอกว่า S1 จนถึง S5 A5 ตรงเนี้ยมันเท่ากับ25ทีนี้ ต่อไปตั้งแต่ A6 จนถึง A10 อะครับมันเท่ากับ75ถูกต้องปะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามอะโจทย์ถามตรงนี้เว้ยโจทย์ถามตั้งแต่ A11 จนถึง A10 จนถึง A โจทย์ถามตั้งแต่ A10 จนถึง A15 อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามถูกต้องไหม ที่หนูฟังนะ แสดงว่าโจทย์ที่สิ่งที่โจทย์ให้มานะ ถ้าเราเอา A1 จนถึง A10 บวกกันตรงเนี้ยเอา2ช่วงนี้บวกกันนะมันก็คือ S10 ถูกต้องปะ ดังนั้นครับจากประโยคอะครับเราจะได้อะไรมาบ้างหนูฟังนะ ได้ตรงนี้มาครับหนึ่งเลย ทีนี้สิ่งที่หนูจะหาไอ้ช่วงนี้ได้อะครับ เราต้องรู้ดีก่อนถูกต้องไหม รู้ดี ได้ให้ได้ก่อนว่าดีคือเท่าไหร่แล้วก็ต้องรู้ A อะไรด้วย A1 ด้วยถูกต้องไหม เพราะว่าถ้าประโยคเนี้ยหนูสามารถหาในช่วงเนี้ยช่วงนี้หนูก็สามารถหาได้จากการเอา S15 ลบกับ S อะไรตรงเนี้ย S9 ถูกต้องไหมมันก็คือในช่วงเนี้ยก็คือในช่วงเนี้ยคำตอบอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหม ดังนั้นครับเรามาดูกันครับว่า สิ่งที่โจทย์หาเนี่ยมันต้องหาค่า d กับค่า a1 แล้ว a หา d กับ a1 อะครับมันหายังไงจากโจทย์ข้อนี้ถูกต้องปะ หา a1 กับหา d ครับ นั้นมาจากตัวแรกเลยครับก็คือโจทย์ให้ S5 มา S5 มันเท่ากับ จากสูตรเนาะ S5 มันคือ5ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกกับ n ลบ 1d ก็คือ5ก็เหลือ 4d ถูกต้องปะ ทีนี้ S5 มันเท่ากับ10มันเท่ากับ25ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น25 5ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกกับ 4d ใช่ปะ ย้าย2ขึ้นไปคูณ มันก็ได้กลายเป็น50ก็จะกลายเป็น50เท่ากับ5คูณกับ 2a1 บวก 4d แล้วย้าย5มาหารใช่ปะ ดังนั้นครับเราก็ได้ว่า10เท่ากับ 2a1 บวก 4d ตัวนี้ครับจะกลายเป็นสมการที่1โอเคไหม อ่ะพอกลายเป็นสมการที่1ครับหนูดูต่อ มันต้องมีอีกสมการหนึ่งแน่ๆหนูก็สร้างขึ้นมาอีกสมการหนึ่งจาก s อะไร s 10ทีนี้ s 10อะครับมันก็เท่ากับเห็นปะ s 10ก็เท่ากับ10ส่วน2คูณด้วย2 a 1บวกกับ 9d ถูกต้องไหม ทีนี้แล้ว s 10อะหนูไม่รู้ใช่ไหมหนูก็เนี่ยจากตรงเนี้ยก็ s 10มันก็คือการที่เราเอา25บวกกับ75 s 10เลยกลายเป็น100จะเท่ากับ5คูณด้วย 2a 1 2a 1ก็คือค้างไว้ได้เลยครับ แล้วบวกกับ5บวกกับ 9d ต้องไหมย้าย5มาหารก็เหลือเป็น5 4 20ถูกต้องปะ20คูณ5 100มันก็จะเหลือ20เท่ากับ20เท่ากับอะไร20เท่ากับ a 1 2 a 1บวกกับ 9d เป็นสมการที่2โอเคไหม ทีนี้หนูต่อครับ เดี๋ยวครูขอเพิ่มเอกสารเนาะ เมื่อกี้สมการที่เราได้อะครับมันเป็นสมการที่1กับสมการที่2ถูกต้องไหมอันนี้คือข้อที่9เอ้ยข้อที่10เท่าไหร่นะเมื่อกี้14ป่ะ มาต่อกันเนาะ นั้นเราสมการที่1ก็คือ 2a 1บวกกับ 4d เท่ากับ10เป็นสมการที่1สมการที่2ที่ได้มาก็คือ 2a 1บวกกับ 9d เท่ากับ20เป็นสมการที่2เข้าสู่ระบบการแก้สมการได้เลยครับก็คือเอา 2 a 1ลบ a 2มันก็ได้เป็นหมดถูกต้องปะ ครูจับ2ลบ1เนาะเอาสมการที่1ลบสมการที่2อันนี้หมด9ลบ4 9d ลบ 4d เหลือ 5d อันนี้ลบกันเหลือ10ดังนั้นครับเหลือ d เดียวย้าย5มาหารก็เหลือ2ได้ d เท่ากับ2เนี่ยได้ d ละโอเคปะ แทน d เท่ากับ2ในสมการที่ครูแทนในสมการที่1นั้นครับก็จะกลายมาเป็น2คูณด้วย a 1บวกกับ4คูณ2เท่ากับ10 4คูณ2ได้8ย้ายมาลบครับเอา8มาลบเท่ากับ2ดังนั้น 2a 1เท่ากับ2 a 1ย้าย2ไปหารก็เหลือ1เนี่ย เสร็จ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าอีตรงเนี้ยเราบอกว่า ไหนนะ สิ่งที่หนูต้องการหาก็คือหา s เนี่ยจึงถึง s9 ถูกต้องปะ นั่นหมายความว่าเราไม่รู้อะไรยังไม่รู้ใช่ไหม ที่หนูฟังข้อนี้หนูจะหาได้2แบบแบบแรกก็คือหนู ให้ s9 ตัวเนี้ยเป็น a1 หนูต้องหา s9 แล้วเป็น a1 โอเคปะ นั้น a15 ก็จะกลายเป็น an ถูกต้องไหมแต่ทีนี้เนี่ยหนูจะหา2ตัวเว้ยซึ่งมันลำบาก ทีนี้เอาวิธีนี้เลยจบ หา s15 ลบ s9 ครับนั้นก็หาทั้ง2ตัวโอเคปะ เราก็อ่ะ s 15ก่อน s 15ก็เท่ากับ15ส่วน2คูณด้วย 2a 1 a 1คือ1บวกกับ n ลบ 1d ก็กลายเป็น 14d 14d d คือ2โอเคปะ นั้น s 15ที่ได้
S15 ที่ได้จะเท่ากับอะไร S15 ที่ได้จะเท่ากับ225ครับ ต่อไป S ต่อไปจะเป็น S9 S9 ก็เท่ากับ9ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกกับ9ลบ 1d n ลบ 1d ก็เลยกลายเป็น8คูณ2ซึ่งคำตอบที่ได้ มันจะเท่ากับ81นั้นในช่วงที่หนูหาครับให้จับ S15 ลบกับ S9 ก็เท่ากับ225ลบกับ81มันก็จะเท่ากับ144ครับอันนี้คือคำตอบครับ โอเคไหม ทีนี้มาดูข้อที่15อนุกรมเลขคณิต1มีพจน์ที่3เท่ากับ27ก็คือโจทย์ให้ a อะไรมา ให้ a 3มาถูกต้องไหม เท่ากับ27และผลบวก6พจน์แรกก็คือให้ s อะไร ให้ s 6เท่ากับ144จงหาลำดับจงหา อนุกรมเลขคณิตนี้ก็คือให้ไปหาว่าอะไรคูณกันอย่างเงี้ยอะไรบวกกันเข้าใจปะ ทีนี้หนูเข้าใจไหมไอเนี้ยจริงๆในเอกสารในโรงเรียนก็มีถูกต้องไหมข้อเนี้ยเราก็สร้างสมการขึ้นมา ข้อเนี้ยก็จะกลายมาเป็นอ่ะ a 3เท่ากับ a 1บวกกับ a 3 n เป็น3ก็ไหมก็คือ 2d ก็เลยกลายเป็น27เท่ากับ a 1บวก 2d ถูกไหม ทีนี้ตัวนี้ให้เป็นสมการที่1ตัวนี้ครับ s6 เราก็สร้างขึ้นมาก็ s6 มันเท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d ใช่ปะ นั้น s11 s6 มันเท่ากับ144มันก็เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a 1บวกกับ n ก็คือ s10 s6 n ก็คือเป็น6ถูกต้องปะ n ลบ1คูณ d สุดท้าย n ก็คือลบ1ก็คือ5ตรงนี้กลายเป็น5ถูกต้องไหม ถ้าหนูก็ได้เป็นตรงนี้หารกันเหลือ3 3ย้ายมาหาร3 6หาร2ได้3เอา3ย้ายมาหารเนี่ยหนูก็ไปคิดเลขสุดท้ายอะครับเราจะได้ a 1เท่ากับ39และได้ d เท่ากับลบ6แล้วลำดับที่ได้ก็คือ39ต่อไปลบไป6ก็เหลือ33บวกกับอะไรต่อไปก็คือ27แล้วบวกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับอันเนี้ยเสร็จ